กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็รถซุมเฮาก็คาเนาะพี่น้องเนาะโดยก็พากันยู่อุกทึกพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ทางรถบ่าวพามีก็พากันยู่ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เอ้ยลำพรเพิ่นกำลังสิไปเอารถเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแบบถอดรองเท้าใส่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะต่างคนก็ต่างช่วยกันพี่น้องเอ้ยทางบ่าวพามีก็ย่างไปนำหลังเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะมาได้หรือบ่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ตอนนี้เพิ่นก็ขับมาแล้วบัดนี้ แบบเร่งเป็นเร่งนะพี่น้องเนาะคือว่าขี้ตมลายพี่น้องเอ้ยโอ้เบรกจึกเลยพี่น้องเอ้ยมาลุยตัวนี้อีกพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ตัวนี้แฮงเลิกพี่น้องเอ้ยลุยเป็นลุยเลยซุมเฮาบัดนี้ ไปต่อพี่น้องเอ้ยมาฮอดห้วยตัวนี้บัดนี้ ลุยขึ้นมาอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ลำบากเนาะเบิ่งเพิ่นเอาค่อยปลดเลขก่อนเพิ่นว่าอ่าขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ไปต่ออีกเนาะมาเจอศึกหนักอีกพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่แห้งลึกบัดนี้เนาะปาดโธ่ไปต่อพี่น้องเอ้ยซุมเฮาบ่าวพามีก็ขับรถมาต่อมาบัดนี้ฮอดโคกพี่น้องเอ้ยเนาะมีงัวมีควายอ่าถือว่าเป็นโคกเป็นป่าพี่น้องเอ้ยเนาะธรรมชาติบ้านเฮาทางก็
แบบธรรมชาติแฮงพี่น้อง
ค่อนข้างสบายแน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ลำบากนำเนาะ
เฮาก็พากันมาลุย
ก็มีบ่อนยากแล้วก็บ่อนง่ายพี่น้องเนาะต้องก็ฝ่าฟันอุปสรรคพี่น้องเอ้ยเนาะก็จั่งสู้ต่อไปเนาะอ่าทางคนเพิ่นก็นอนไร่นอนนาพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เพราะว่าเป็นฤดูยามลงไร่ลงนาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะมาต่ออีกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็พ้อเถียงคนอีกเนาะทางก็ค่อนข้างยากพี่น้องเอ้ยอ่ะมาบัดนี้ก็ใกล้สิฮอดนาสาวพรแล้วก็ยังโดนเติบพี่น้องเอ้ยโอ้มาฮอดพี่เพิ่นก็ดำไร่ดำนาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นกำลังเริ่มดำไร่ดำนาทางบ่าวพามีก็ไต่คันนาก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิบ่ได้อ่าแมบขี้ตมคือมื้อก่อนบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ลุยพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> โดยพู้นแหละน้ำก็ล้นไร่ล้นคันเนาะพี่น้องเนาะทางก็ค่อนข้างลำบากแน่อ่ามาเส้นนี้ก็ลำบากกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็นอนไร่นอนนาพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าช่วงเพิ่นดำไร่ดำนาแล้วพู้นแล้วแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะข้างหน้าเราก็แม่นเพิ่นปลูกมันพี่น้องเนาะทางว่าพามีก็หยุดซะก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ถ้าสาวลำพรมาก่อนเนาะเพราะว่าคันสิไปปะกันก็เพิ่นย้านได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าข้างหน้าเรานี่ก็แม่นสวนมันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสวนสวนมันสำปะหลังพี่น้องเอ้ยอ่าขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปเรื่อยๆบัดนี้ <laughs> โอ้ลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะหนทางอ่ามาพี่น้องเอ้ยเนาะลุยอีกพี่น้องเอ้ย ชีวิตประจำวันเนาะพี่น้องเนาะก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่ค่ำบ่มืดก็บ่ได้กลับบ้านกลับเรือนเนาะอ่าให้ทางสาวลำพรเพิ่นไปก่อนก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าให้เพิ่นนำหน้าเนาะบัดนี้
ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะทางก็ถือว่าแบบ
อันนี้ก็แม่นทางไปไร่ไปนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โหดร้ายนะพี่น้องเอ้ย มาหาสาวพรเนาะทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ย
ก็ให้ทางสาวลำพรเพิ่น นำทางไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เก็บภาพบรรยากาศให้ FC ได้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็ถือว่าแดดแจ่มอยู่เนาะอากาศก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทางโคตรยากเลย
ค่อนข้าง ฝนบ่ตกนะพี่น้องเอ้ยถ้าว่าฝนตกนี่คือไปบ่ได้เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะมาซึ่งนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ทางนี่ค่อนข้างแบบห้อมนิดหน่อยได้พี่น้องเอ้ยทางแคบแฮงเนาะจึงได้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยเด้อเนาะพี่น้องเนาะฝากเบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์พ่อแม่พี่น้องแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโอ้เพิ่นไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยสัตว์หายกว่าจรวดเนาะไปก่อนแล้วบัดนี้อันนี้ถือว่าโอ้โอ้โอ้หอมน้อยแฮงพี่น้องเอ้ยย่านเข้าหัวเด้บ่พามีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะถือเครื่องหนักแน่พี่น้องเอ้ยอ่าทางนี่ค่อนข้างลำบากเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็มีเถียงไร่เถียงนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ออกนอนไร่นอนนาปลูกมันปลูกหลายๆอย่างเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะมาบัดนี้ก็ฮอดเถียงคนอีกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็แฮ่งทางนี่หอมน้อยๆพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้เพื่อเพิ่นก็นอนไร่นอนนาโอ้มาฮอดนี่บัดมีหนองได้พี่น้องเอ้ยนี่ลุยต่อเลยบัดนี้ชุมเฮาว้าบ่พามีปลดเลขก่อนพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นไปก่อนเนาะเพิ่นก็ไปก่อนบ่พามีแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่พามีก็ปลดเลขก่อนอ่าทางก็ค่อนข้างลำบากเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็พากเอาเนาะไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปพร้อมๆกันผู้ทางเพิ่นไปก่อนเฮาเลยโอ้หัวนี่ถือว่าแคบเลยพี่น้องเนาะทางโอ้เพิ่นจอดหยังเด้บัดนี้อ่าเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องบัดนี้โอ้เพิ่นว่าเอาซอดก่อนเพิ่นว่าอ่าเดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้
สะพอนไปก่อนเลย
ไปก่อนก็คือสิบ่ได้ดอกเนาะบ่พอมีกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางมันแคบเนาะอ่าให้เพิ่นไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยว้าเฮามาเบิ่งเพิ่นลุยพี่น้องเอ้ยอ่ะเพิ่นก็ทั้งขับรถนำพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งขับรถแล้วก็ทั้งจับกล้องก่อนเพิ่นว่าอยากเฮ็ดช็อตเพิ่นว่า
เออโธ่ พี่น้องเอ้ยหนทาง เดี๋ยวพรไปก่อน ทางแบบโหดแห้งได้พี่น้องเอ้ย
อ่าให้เพิ่นไปก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
จังไดก็เป็นกำลังใจให้ซุมเฮาหน่อยเด้อเนาะเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งก่อนเนาะเพิ่นสิบ่ล้มบ่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นก็ได้ปะโทรศัพท์เพิ่นแล้วบัดนี้ให้เพิ่นไปแล้วบัดนี้โอ้ถือว่าตัวนี้ก็เลิกเติบได้พี่น้องเอ้ยบ่พอมีก็ปลดเลขก่อนพี่น้องบัดนี้เกียมไปโอ้คาพี่น้องเอ้ยบัดนี้จังได๋บัดนี้สิบ่ล้มบ่เนาะอ่าไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ทางเพิ่นก็จอดท่าอ่าถ่ายช็อตก่อนเพิ่นว่าพอได้ขึ้นช็อตนั้น YouTube เพิ่นว่าเนาะอ่าทางบ่พอมีก็จอดก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นยังถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะเพิ่น
ไปไปต่อ
เอาโทรศัพท์ไว้ในถุงแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้อ่ะไปต่อบัดนี้โอ้ทางบัดนี้แฮ่ง ยากเด้พี่น้องเอ้ย บ่าวพามีก็ขับรถเบื้องเดียวเนาะ อ่า ถือว่าเบื้องหนึ่งก็จับกล้องพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ก่อนจะฮอดจุดหมายใจปลายทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่แม่นของง่ายเนาะ
ทางกะไต่คันไร่คันนาพี่น้องเอ้ย
ถือว่าแถวนี้เพิ่นก็ยังดำนาบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า จั่งใดก็ซุมเฮาก็ไปเอ้าเพิ่นเกือบแม่นตกคันนาพี่น้องเอ้ย ป้ายังเหลือหน่อยหนึ่งเนาะ ว่าพะมีสิบ่ตกบ่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่า โอ้แถวนี้เพิ่นดำไร่ดำนาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า เพิ่นจอดถามทางก่อนพี่น้องบัดนี้ อ่า ได้ทางมาทางนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าดทางทางนั้นคือเพิ่น อ่า แอ้มหัวเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาบ่ได้
พี่น้องเอ้ยเนาะมาหมุนป่าบัดนี้
ก็เลยว่ามาหมุนมาทางนี้พี่น้องโอ้ตีท้ายได้พี่น้องเอ้ย
ทางเข้านาเพิ่น คือว่าเสี่ยงได้พี่น้องเอ้ย
ได้อยู่บ่เนาะ ตีนรถหัวนี่สิคุ้มอยู่บ่พี่น้องเอ้ย อ่ะ หมุนป่าหมุนดงพี่น้องเอ้ย ส่ำรถแมคโครเนาะ ว้า ตีท้ายอุกทึกบัดนี้ โอ้ เพิ่นเฮ็ดแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้ ได้อยู่บ่เพิ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ไปอีกบัดนี้ปลดเลขก่อนเพิ่นว่า อ่ะ วิทย์บัดนี้เพิ่นเนาะ
เอื้อยไปทางนี้
ยังบ่าวพามีพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่ะ เพิ่นจอดรถก่อนบัดนี้ อ่า พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นสิถ่ายช็อตบ่าวพามีบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ บ่าวพามีมาแล้วบัดนี้ เฮาบ่ตีท้ายบ่ โอ้ ก็แม่นล่มพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้ระวังระวัง
อ่า ใครแต่ว่าขึ้นได้แน่เนาะ เกือบแม่นล่มเนาะอันนี้ ไป ไปต่อพี่น้องเอ้ย ถือว่ามาบัดนี้ก็ฮอดนาสร้างแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นาสร้างเพิ่นก็ถามเพิ่นก็บอกทางพี่น้องเอ้ย สร้างผู้เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำแหล้วเนาะ เฮาก็ไปต่ออีกบัดนี้ บ่าวพามีก็ให้สาวลำพรจับกล้องให้เนาะพี่น้องเนาะ ลุยต่อไปอีกบัดนี้ กว่าจะฮอดเนาะ บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ ให้เพิ่นไปก่อน โอ้ นำทางเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เร็วเข้าไปบัดนี้ ทางก็มีแต่ป่าแต่ดงเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อีกอย่างก็ค่อนข้างลำบากแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นหนองน้อยๆเนาะ เป็นขี้ตมเป็นโคลนพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีป่าเนาะ ถ้าว่าแม่นไปผู้เดียวนี่คือสิบ่กล้าไปดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ขนาดบ่าวพามีนี่คือสิบ่กล้าไปดอกพี่น้องเอ้ย แต่ช่วงนี้นี่เห็ดออกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ อ่ะ ป่าแบบนี้คือสิเป็นตามีเห็ดเพาะเห็ด อ่ะ ปวกเห็ดโคนอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้แม่นเราจะผ่านนาทางบ่าวเท่เพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ อ่า ค่อนข้างยากอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางนี้มันเป็นทางรถอีแตนเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ารถไถนาบ้านเฮาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อ้าว เพิ่นว่ามีสองทางสิไปทางใดเด้ว่าสาวลำพรเพิ่นว่า อ่ะ เพิ่นขอไปทางนี้พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าจะถูกหรือบ่เนาะทางพี่น้องเอ้ย ไป ไปต่อเลยพี่น้องเอ้ย อ่า บัดนี้ก็ มาฮอดพี่แล้วบัดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ถือว่าก็ทางก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยคือว่าบ่ลำบากปานใดเนาะเพราะว่าเราเข้ามา
ไปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาทางบ่าวพามี
อ่าเขตโคกเขตดงแหละพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้พวกเราก็กำลังสิไป
ไปต่ออีกเนาะสองคนพี่น้องเอ้ย
หาสาวพรเนาะพี่น้องเนาะ
ลุยงานนี้
อ่า
เอาไปทางใดเด้เพิ่นว่าบัดนี้เนาะคือหลายทางหลายแยกแท้เพิ่นว่าอ่ะไปทางนี้แหละเพิ่นว่าเลือกไปทางนี้แหละถูกบ่ถูกก็ไปเลยเพิ่นว่าอ่ะมีหลายแยกอยู่เด้พี่น้องเอ้ยทางเอื้อยลำพรเพิ่นก็ขอมาทางนี้เพิ่นว่าอันนี้เรากำลังสิมุ่งหน้าไปอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะมุ่งหน้าไปทางบ้านสะพรเนาะหรือว่าไร่นาสะพรพี่น้องเอ้ยก็ค่อนข้างลำบากแน่เนาะทางนี้คือมีฮอยรถฮอยหยังแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฮอยรถไถนาเพิ่นเนาะมาพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ก็มีต้นตาลต้นหยังโอ้ถือว่าวิวนี่งามเลยพี่น้องเนาะธรรมชาติบ้านเฮาคักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย
มนต์ป่ามนต์ดงพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดนาเพิ่นเนาะ มากับเอื้อยลำพรพี่น้องเอ้ย ไปก่อนเอื้อยเอื้อยลำพร
อ่าธรรมชาติบ้านนาเฮาเนาะได้เบิ่งธรรมชาติทางเอื้อยเพิ่นว่าข้อยขอไปก่อนเด้อเพิ่นว่าข้อยบ่กล้าไปตามหลังข้อยย้านเพิ่นว่าเนาะทางว่าพะมีก็เออไปโลดเพิ่นว่าเนาะอ่าเพิ่นก็ลิ้วไปก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้อ่าทางก็ค่อนข้างยากได้พี่น้องเอ้ยซุมเฮาก็ถือมาม่าพี่น้องเอ้ยมาม่าแล้วก็นมเนาะมีแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยหลายแนวแหละไปฝากไปต้อนเพิ่นไปพี่น้องเอ้ยไปอีกเนาะอ่าตอนนี้ข้าวทางหน้าเฮานี่คือสิแม่นเพิ่นหยอดบ่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าข้าวหว่านอ้ามาบัดนี้แฮ่งหมุ่นป่าหมุ่นดงพี่น้องเอ้ยเข้าไปเต็กๆเลยบัดนี้อ่าบ่ฮู้ทางกลับนั่นนี่เนาะอันนี้ก็ถามมาตะพึดตะพือพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้สิถูกทางหรือบ่เนาะคือซุมเฮาก็มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าทางเอื้อยลำพรเพิ่นฮู้ทางบ่ฮู้เพิ่นก็นำไปเลยพี่น้องเอ้ยไปไปพร้อมๆกันเนาะอ่าเพิ่นลุยไปก่อนบ่พามีเลยพี่น้องเอ้ยอ่ามาบัดนี้พี่น้องเอ้ยป๊าบัดนี้บัดมาพ้อห้วยพี่น้องเอ้ยป๊าห้วยนี่อ่าห้วยคือสิแม่นทางสมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะทางสมัยแต่เกวียนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเป็นห้วยแล้วก็เป็นทางเป็นร่อมน้อยๆพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าลมแต่รถไถเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็รถจักรถ้าว่ารถใหญ่นี่คือสิไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยอ่าบัดนี้ก็กล้องสั่นๆแหน่เด้อเนาะทางบ่าวพามีก็จับโทรศัพท์เบื้องหนึ่งพี่น้องเนาะขับรถเบื้องหนึ่งอาจั่งใดคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบาย